สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะครูต่ายก็จะมาพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้อสี่ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ โจทย์นะคะให้มานะคะ กระทรวงการคลังค่ะ มีนโยบายพัฒนาและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ของประเทศไทยค่ะ มีทั้งหมด ห้าสิบห้า เมืองรองดังนี้นะคะ เด็กๆรู้จักเมืองรองไหมคะ อ่าเด็กๆมาเข้าใจคำว่าเมืองรองนะคะ เมืองรองก็คือจังหวัดนะคะ จังหวัดที่ไม่ได้เป็นจังหวัดกลุ่มเป้าหมายหลักของการเดินทางจากทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นของภาคอีสานนะคะ ถ้าพูดถึงเมืองรองนะคะ ก็คือกาฬสินธุ์ชัยภูมิ นครพนมอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเมืองหลักก็คืออย่างเช่นขอนแก่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเมืองหลัก ถ้าภาคเหนือนะคะ เมืองหลักก็คือเชียงใหม่อะไรแบบที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะๆนะคะ คนนิยมไปเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเมืองหลักนะคะอ่าทีนี้เรามารู้ ดูเมืองเมืองรองของภาคต่างๆกันค่ะ เขาถามว่าภาคเหนือมีเมืองรองกี่เมืองรองคะเด็กๆนับตามจังหวัดที่เขาให้มาเลยค่ะอันนี้ภาคเหนือนะคะ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ค่ะ เด็กๆนับเป็นจังหวัดเลยนะคะ ภาคเหนือมีกี่เมืองรองคะนับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ค่ะ ภาคเหนือมี สิบหก เมืองรองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ภาคกลางค่ะ ภาคกลางนะคะ มีเท่าไหร่คะ อ่า มีเจ็ดเมืองรองนะคะ ต่อไปภาคใต้ค่ะ ภาคเก้าจังหวัดเมืองรองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเรานะคะ มีกี่เมืองรองคะอ๋อเยอะมากเลยนะคะ ภาคอีสานตรงนี้นะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มี สิบแปด เมืองรองนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ ภาคตะวันออกมีกี่เมืองรองคะอ่ามี ห้า เมืองรองนั่นเองนะคะ ทีนี้หน้าต่อไปค่ะ เขาให้เด็กๆนะคะ เขียนตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเมืองรองในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยค่ะ อันดับแรกเลยใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นชื่อนะคะ ชื่อ ชื่อข้อมูลนะคะ ก็คือจำนวนเมืองรองในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยค่ะ เด็กๆเขียนไปตามคุณครูเลยนะคะ ต่อไปค่ะ หัวค่ะ หัวข้อมูลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยภูมิภาคแล้วก็จำนวนค่ะ หน่วยก็คือเมืองรองนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนก็ใส่ข้อมูลลงไปเลยค่ะ มี กี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เพราะว่ามีห้าภาคนะคะ ภาคเหนือค่ะ ใส่จำนวนลงไปเลยก็ข้อมูลเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สิบหก ภาคกลาง เจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน สิบแปด ภาคตะวันออก ห้า และภาคใต้ เก้า ค่ะ หรือนักเรียนจะเขียนอีกแบบอย่างข้างล่างก็ได้นะคะ ชื่อเหมือนเดิมค่ะ จำนวนเมืองรองในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหัวนะคะ ภูมิภาคแล้วก็จำนวนค่ะในวงเล็บเมืองรองนะคะ แล้วก็ใส่ภาคลงไปค่ะ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ใส่จำนวนลงไปค่ะ ภาคเหนือก็เหมือนเดิมค่ะ สิบหก ภาคกลาง เจ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบแปด ภาคตะวันออก ห้า และภาคใต้ เก้า ค่ะ เด็กๆสามารถเขียนได้ เลือกลงเลือกเขียนลงไปหนึ่งแบบนะคะ เด็กๆไม่ต้องเขียนไปทั้ง สองแบบนะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกท้าทายค่ะ ให้นักเรียนชั้นป สาม นะคะ เก็บดอกไม้ในโรงเรียนสัปดาห์ละสองวันนะคะ คือวันอังคารและวันศุกร์ ได้ข้อมูลจำนวนดอกไม้ที่เก็บได้ดังนี้ค่ะ จำนวนดอกไม้ที่นักเรียนชั้นป สาม เก็บได้ในวันอังคารค่ะ มีดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ดาวเรือง บานไม่รู้โรย ดาวกระจายค่ะ เขาบอกว่ากำหนดให้รูปดอกไม้หนึ่งรูปแทนจำนวนดอกไม้ ยี่สิบ ดอกค่ะ แล้วก็อีกตารางหนึ่งนะคะ จำนวนดอกไม้ที่นักเรียนชั้นป สาม เก็บได้ในวันศุกร์ค่ะ มีมะลิ กุหลาบ ดาวเรือง บานไม่รู้โรย ดาวกระจายค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ดอกไม้เหมือนเดิมค่ะ ชื่อดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กำหนดให้รูปดอกไม้หนึ่งดอกแทนจำนวนดอกไม้สิบดอกค่ะ จากแผนภูมิรูปภาพสองแผนภูมินี้นะคะ เราสามารถนำมาเขียนตารางทางทางเดียวให้สมบูรณ์ค่ะ ได้ดังนี้นะคะจำนวนเขียนตารางทางเดียวให้สมบูรณ์ได้ดังนี้นะคะ ชื่อค่ะ ชื่อตารางนะคะ ก็คือจำนวนดอกไม้ที่นักเรียนชั้นป สาม เก็บได้ในหนึ่งสัปดาห์ค่ะต่อไปค่ะ หัวตารางนะคะ ก็คือดอกไม้แล้วก็จำนวนนะคะ หน่วยในที่นี้ก็คือดอกนั่นเองนะคะ ช่องแรกนะคะก็คือดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิเราก็ไปดูที่ดอกมะลินะคะ ในวันอังคารก่อนเลยค่ะ วันอังคารนะคะ มีรูปดอกไม้สามรูปแล้วก็อีกครึ่งดอกนะคะ รวมเป็นเท่าไหร่คะ หกสิบ กับอีกครึ่งของยี่สิบก็คือ สิบ ก็รวมกันเป็นเจ็ดสิบนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ วันศุกร์ค่ะ ดอกรูปหนึ่งแทนสิบดอกนะคะ เรานับทีละสิบเลยนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งของสิบก็คือห้าก็เป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอกนั่นเองค่ะ ต่อไปกุหลาบค่ะ กุหลาบนะคะ ช่องนี้นะคะ วันอังคารค่ะได้เท่าไหร่คะ รูปละยี่สิบนะคะสองรูปก็เป็นสี่สิบค่ะ อ่าวันศุกร์ค่ะนับทีละสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบกับอีกครึ่งดอกค่ะครึ่งของสิบก็เป็นสี่สิบห้านะคะสี่สิบห้าบวกสี่สิบค่ะก็เป็นแปดสิบห้าดอกนะคะต่อไปดาวเรืองค่ะดาวเรืองวันอังคารนะคะมีสามดอกสาม สองเป็นหกค่ะหกสิบ เอายี่สิบคูณเข้าไปนะคะหรือว่าเอาสองคูณนะคะเวลาคิดเอาสองคูณแล้วเวลาตอบค่อยเติมศูนย์เข้าไปนะคะก็จะเป็นหกสิบ ดาวเรืองวันศุกร์ค่ะนับทีละสิบ ได้สี่ดอกก็คือสี่สิบ สี่สิบบวกหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยดอกค่ะต่อไปค่ะบานไม่รู้โรยค่ะวันอังคารนะคะมีสี่ดอกกับอีกครึ่งดอกนะคะสี่ สองเป็นแปดนะคะแปดสิบกับอีกครึ่งหนึ่งของยี่สิบ เป็นสิบก็คือเก้าสิบนะคะเด็กๆคิดตามคุณครูด้วยนะคะต่อไปวันศุกร์ค่ะนับทีละสิบนะคะมีอยู่หกดอกก็เป็นหกสิบนั่นเองค่ะหกสิบบวกเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองค่ะและสุดท้ายค่ะดาวกระจาย วันอังคารค่ะมีสามดอกกับอีกครึ่งนะคะก็เป็นเท่าไหร่คะเหมือนดอกมะลิเลยเนาะก็เป็นเจ็ดสิบค่ะ และก็วันศุกร์ค่ะมีอยู่ห้าดอกก็ห้าสิบค่ะเจ็ดสิบบวกห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะให้เด็กๆไปทำการบ้านต่อเลยนะคะคือแบบฝึกท้าทายนะคะหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่และหนึ่งร้อยสามสิบห้ามาส่งคุณครูค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ